กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีกับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Lucky NEKO ไอแมวอ้วนไอแมวนรกนั่นแหละทุกคนก็ วันนี้นะไม่ได้เล่นนานเนาะก็เล่นซะหน่อยนะโอเคก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้เราเล่นพกทุนมาที่ สามพันห้าร้อย พกมาเยอะหน่อยนะทุกคน หลังจากที่พกมานิดนิดนึงนิดนึงว่ะ เล่น bet ห้าสิบนะกด auto เหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคน อืม หลังจากที่ไม่ได้เล่นมา เออ ประมาณ สองสามวันได้ไหม เออ ก็วันนี้ก็มาเล่นหน่อยละกัน ไหนๆก็ไม่ได้เล่นนานละ อือสามพันห้า เพิ่งจะต้นเกมเองทุกคน อย่าเพิ่งใจหวิวไปนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเรนก็เล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเรนนะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน อ๋อ อืม โคมแดง โคมแดงว่ะ โคมไฟ โคมแดงก็เดียวกันนั่นแหละทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนเล่นตามกลุ่ม Golden Time อุ้ยเข้าปะ เออ What the fuck <laughs> สำหรับวันนี้นะทุกคนรอเล่นก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time นะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ภายในกลุ่ม Golden Time นะคะ ก็เป็นกลุ่มบอกเวลาตารางการแตกนะแบบช่วงเวลาไหนเกมไหนแตกดีนะทุกคนก็ เข้าไปตามกันโลด มันเข้าไปก็ไม่มีอะไรเสียหายนั่นแหละทุกคนก็เข้าไปไปเข้าไปดูเป็นแนวทางนะว่า เออ วันนี้มีเกมอะไรแตกบ้างนะจ๊ะก็ ดูตามเป็นแนวทางนะ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นหรอกทุกคนก็ดวงห้าสิบ ตารางห้าสิบ ส่วนน้ำหนักนั้นร้อยยี่สิบไม่เกี่ยว <laughs> ก็ หรือว่าใครนะคะที่อยากทดลองเล่นก่อนเล่นจริงก็สามารถเข้าไปทดลองได้เล่นได้ที่ Megagame หกห้านะทุกคน พิมพ์ไปว่า Megagame หกห้านะก็เข้าไปเล่นได้เลยในตัวทดลองมีทุนให้ หนึ่งหมื่น มั้งของค่าย พี จี ค่ายอื่นก็ มีทุนให้ต่างกันออกไปนะทุกคนเราก็จำไม่ได้หรอกว่าค่ายไหนมันให้เท่าไหร่บ้างแต่ว่า จำได้เพราะว่า พี จี อ่ะมันให้หมื่นหนึ่งเพราะว่าเข้าไปทดลองเล่นบ่อย เราอยากจะบอกว่าทดลองเล่นทดลองเล่นได้แล้วนะทุกคน หลังจากที่รอมานาน <laughs> ได้ข่าวว่า พี จี มีเกมใหม่มาอีกแล้วทุกคน มาใหม่อีกแล้ว เออ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะว่าเกมมันน่าเล่นหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปทดลองเล่นก่อน ทุกคนแบบเออใครอยากเข้าไปรู้เหมือนกันว่าเกมอะไรก็ลองเข้าไปดูนะ พิมพ์ไปว่า Megagame หกห้าก็เจอละทุกคนเข้าไปใน ทดลองเล่นของค่าย พี จี นะทุกคน น่าจะขึ้นเกมแรกเลยมั้ง วันนี้รอเล่นว่าจะไปทดลองเล่นอยู่นะทุกคน ไม่ว่าจะหรอกเออเล่นเกมนี้จบก็เดี๋ยวไปทดลองเล่นก่อนแล้วก็เออถ้ามันปัวไปเล่นของจริง ถ้าเล่นได้ก็เดี๋ยวจะมาโชว์ทุกคนนะคะ <laughs> โอ้โหแมว อุ้ย สามพันห้าหายไปแล้วพันกว่า อะไรวะแมวนานๆอุตส่าห์มาเล่นโอ้โห เงียบกริบเงียบกริบเลย เงียบเกินไปหรือเปล่า โอ้โหทุกคน ถ้าทุกคนเข้าไปทดลองเล่นแล้วก็มาเล่าให้รอเรนฟังบ้างนะ รอเรนอยากรู้เหมือนกันอุ้ยสวย อุ้ยคูณสี่ว้าว เก้าร้อยแตกนอกทุกคน ไหลต่อนะ โอ้โหซูชิมาอย่างเยอะเลยอะ พันหนึ่งสวย แต่ว่ายังไม่ได้ทุนกลับมาเลย <laughs> ไหลยังไงให้ทุนหายทุกคนงงมาก เฮ้ย โอ้โหสี่ร้อยเจ็ด โอ้โหขาดเอช่องสาม ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนเป็นครั้งแรกนะรอเลนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็ได้ก็ดีนะทุกคนแบบเออเวลารอเลนลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดนะ นะหรือว่าแบบ กดติดตามไว้ก็ได้เผื่อไม่มีอะไรดูก็มาดูรอเลนพูดผิดๆถูกๆอยู่อย่างเงี้ยทุกคน <laughs> โอ้โหแมวเคมาดิไม่เคก็สิบอะจังหวะเนี้ย เออเคมานะแต่มาผิดช่อง อีหยังวะ โอ้โห โคมไฟ โคมแดงแสลงใจ โอ้โหซูชิ ซูชิโอ้ ไม่เข้าวะ อะไรวะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้เราเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนถ้าเราเล่นเล่นได้เราเล่นจะเล่นให้ดูนะ เล่นได้ในที่หมายถึงเล่นแตกนะทุกคน <laughs> เออ รอเล่นก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเหมือนกันช่วงนี้ทุกคนส่วนมากก็เล่นตามตาราง Golden Time นั่นแหละ แล้วก็แบบ แล้วแต่อารมณ์ด้วยบางวันก็ อยากเล่นเกมไหนก็เล่น แต่ส่วนมากจะดู Golden Time เป็นหลักเออนั่นแหละแล้วก็ แล้วก็ดูความอยากเล่นเราด้วยว่าเออเกมนี้มันน่าเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เอียงวะ โอ้ อุ้ยอุ้ยคูณมาอย่างเยอะคูณแปดเอ้ยคูณสิบโอ้โห อุ้ย สวย อุ้ยขออุ้ย อุ้ยมันไม่ไหลแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย อู้ รู้เหลืองแมวมาวะทุกคน เมื่อกี้ลืมเห็นว่าแมวมันไหลได้ว่ะอุ้ยสวยนั่นนี่ สวยเลยแหละ เออ เท่าไหร่อ่ะ สองพันสองหรอ สองพันสองยี่สิบห้า โอ้โห สวย อือหือ ซื้อหน่อยละกัน วัดใจไปเลยทุกคน เข้าแล้ว เข้าอีกตัวหนึ่งไหม ขออีกตัวหนึ่ง โอ้โห เข้าแค่สี่ตัวเองเหรอ หมุนฟรีสิบครั้งนะทุกคน โห ถ้าเข้าห้าตัวมันจะหมุนฟรีสิบสองครั้ง โอ้โห คาซูชิช่องสอง ได้ไง ได้ไง เวอร์มาก อ่ะ ซูชิอหย่างวะ อีมอนมากันทำไมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถามจริง ใช่หรือ ฮะ ศูนย์บาทเหรอ สองหมุน โอ้โห นึกว่าจะให้ศูนย์บาท น่าเกลียดมาก อุ้ย เจ อุ้ย อุ้ย สวยดี โอ้โห มาฉากสุดท้าย ใจหายวาบเลยไหม ใจหายวาบเลยไหม นึกว่าจะไม่เข้า นึกว่าไม้นี้จะขาดทุน โอ้โห ก็จะมา โอ้ แต่ถ้ามาอย่างนี้ก็ไม่โกรธกันหรอกแมว ให้อภัยได้นะ โอ้โห ห้าพัน กำไรประมาณพันแปด ซื้ออีกไม้แล้วกัน อุ้ยแต่ซื้อไม้ติดกันมัน <laughs> ทุกคนมัน มันก็น่าตื่นเต้นอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ มัน มันไม่ค่อยได้อ่ะ เออ แต่ว่า เออ ใจมันมาแล้วไง <laughs> ใจมันมาน้อง โอ้โห เพิ่งคูณเสียงอ่ะ แมวมาหน่อย โอ้โห นึกจะ นึกว่าจะฟรีในฟรี โอ้โห ซูชิ โอเค ได้อยู่ เอ เออ ได้อยู่ เคมาไหม ซูชิช่องแรก <gasps> โอ้โห ม่อน ม่อน ไม่ใช่ซูชิ แซลมอน โอ้โห อุ้ย สวย แมวช่องแรกมาปะ ขอแมวช่องแรก อุ้ย ขอแมวช่องแรก อู้ มันคูณน้อยจังหวะไม้เนี้ย โอ้โห สามหมุนอีก อีกสามหมุนเองอะ อุ้ย เจ อุ้ย คิว พูดผิด พูดผิด คิว คิว อุ้ย ไม้นี้ไม่ขาดทุนอะทุกคน แต่ว่ามันได้น้อยจังวะ ยังอีกสองหมุน อีกสองหมุน รอลุ้นก่อนนะ อีกสองหมุนนะจ๊ะ โอ้โห วาย โอ้ สภาพ ซื้อทำไมวะเนี่ย ตังไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่เลย มา ไปให้สุด ไหนๆก็ซื้อแล้วก็ไปให้สุดนะ อุ้ย หูแมวมาเยอะมากเลยอะข้างนอกอะ แต่พอเข้าพีสปินน้ำแมวหายหัว หายตัว งงมาก งงไม่ไหว โอ้โห จริงๆแมวมันน่าจะเป็นตัววายได้ด้วยนะทุกคนเนาะ ถ้ามันเป็นตัววายแบบ มาแทนอะเออ สวยเลยนะ อุ้ย สวย สองพันสี่ไปดี อุ้ย อุ้ย สวย สวยจัด โอ้โห สวย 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 เสียงสั่น สวย สวยเลยทุกคน อีกหกหมุนนะ มีลุ้นอยู่นะ โอ้โห ให้มันจบที่ไม้นี้ได้ไหมเนี่ย อือหือ อุ้ย อุ้ย มอนสวย อุ้ยแปดพันสี่ แปดพันสี่ อู้ จบที่ไม้นี้ ทุกคน โคตรสวย โคตรเอา มอนมาทีเดียวเอง โอ้โห วันนี้แมวซื้อได้ว่ะทุกคน ปกติซื้อแล้วจะเกลือนะ เห็นไหม พอใจมันมานะทุกคน <laughs> ใจมันมาเนาะ สวยไหลต่อ เอ๊ะ โอ้โห ไม่ไหลต่อว่ะ โอ้โห ไม้นี้โคตรคุ้ม โอ้ย แตกหมื่นแล้ว ไปอยู่แล้วทุกคน ไปอยู่แล้ว ใครอยู่ก็อยู่เด้อ โอ้โห โคตรสวยไม้นี้ อู้ หมื่นสาม อู้ โอเคทุกคน พอแล้ว พอจริงๆสำหรับวันนี้นะทุกคน รอเรนพอแล้ว สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วกัน แล้วกันใหม่วะ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะคะทุกคน ไปละ บ๊ายบายค่ะ